จากรูปนักขี่จักรยานถีบจักรยานทำให้จานหมุน1รอบในเวลา2วินาที ถ้าจาน A จาน B และล้อหลัง C มีรัศมี 10 เซนติเมตร 2.5 เซนติเมตร และ 35 เซนติเมตรตามลำดับ จักรยานจะวิ่งด้วยความเร็วเท่าไหร่ ตรงนี้ก็คือรูปนะครับ จาน A จาน B แล้วก็ ล้อ C นะครับ ก็มาดูกันหน่อยครับว่าการที่เขาถามว่าจักรยานจะวิ่งด้วยความเร็วเท่าไหร่เนี่ยมาวิเคราะห์ประโยคนี้ครับ การที่จักรยานจะวิ่งด้วยความเร็วเท่าไหร่เนี่ยเนื่องจากว่าล้อเนี่ยมันเป็นส่วนที่สัมผัสกับพื้นใช่ป่ะ ดังนั้นจึงได้ว่าถ้าล้อเนี่ยเคลื่อนที่ด้วยความเร็วเท่าไหร่ จักรยานก็เคลื่อนที่ด้วยความเร็วเท่านั้น ใช่ป่ะครับ เพราะว่าล้อเป็นตัวที่สัมผัสกับพื้นและเป็นตัวที่ กลิ้งไปบนพื้นดังนั้นล้อความเร็วเท่าไหร่จักรยานความเร็วเท่านั้นดังนั้นเป้าหมายของเราคือ หาว่าล้อความเร็วเท่าไหร่นะครับ ก็มาเริ่มกันเลยข้อนี้นะครับเขาบอกว่า นักขี่จักรยานเนี่ย ถีบจักรยานทำให้จานหมุน1รอบใช้เวลา2วินาที ไอประโยคเนี่ยเขาบอกว่าจานหมุน1รอบในเวลา2นาทีจานที่เขาถีบคือจานอะไรครับคือจาน A ถูกไหม และครบ1รอบภายใน2วินาทีแสดงว่า คาบเป็น2เซกใช่ป่ะครับ เรารู้แล้วครับว่า คาบของตัวเนี้ยเป็น2มาดูที่2แล้วก็ มาดูที่ A กับ B กันบ้าง A เนี่ยไม่ได้เชื่อมกับ C โดยตรงดังนั้นเนี่ยเราจึงคิด A กับ C ไม่ได้ เราต้องคิด A กับ B ก่อนเพราะว่า A กับ B มันเชื่อมกันโดยตรงผ่านสายโซ่ใช่ป่ะครับแต่ว่า B ตัวเนี้ย มันคล้องกับ A ดังนั้นจะได้ว่า ถ้า A ทิศการเคลื่อนที่ของจาน A เนี่ย ไปทิศไหนตามเข็มทิศ B ก็ตามเข็มด้วยใช่ป่ะน้อง แต่ตรงนี้ไม่สำคัญหรอกพี่เขียนไว้เฉยๆแหละ แต่ว่าหลักของมันคือถ้า เป็นคล้ายๆลักษณะสายพานแบบนี้แสดงว่า VA เท่ากับ VB ใช่ป่ะครับ จะได้ว่า VA เท่ากับ VB นะครับเป็นลักษณะของสายพาน แต่ VA คืออะไรครับ VA คือ โอเมก้า A RA แต่ VB คือโอเมก้า B RB แต่โอเมก้าคือ2พายส่วน t ใช่ป่ะครับ โอเมก้า B ก็เป็น2พายส่วน t เช่นเดียวกัน ดังนั้นครับ เราสามารถหาได้แล้ว แทนค่าเลยครับ2พายตัด2พาย RA เป็น10เซนติเมตรแทนค่าไปครับ TA เป็น ก็คือเวลาที่ครบรอบใช่ป่ะเป็น2วินาที ดังนั้นเนี่ยRB เป็นเท่าไหร่ครับ RB เป็น 2.5 เซนติเมตร แล้วก็ TB เป็นสิ่งที่เราต้องการหา ดังนั้นเนี่ยจะพบว่า เซนติเมตรตัดเซนติเมตร 2.5 ตัด 10 ได้ 4 2 ตัด นะครับได้ 2 แสดงว่า TB เป็น2เซก นะครับTB เป็นต้องเป็น1ส่วน2เนาะ TB เป็น1ส่วน2เซกนะครับพี่ย้ายผิด ถ้า TB เป็น1ส่วน2เซก มาดูต่อครับเขา ต้องการว่าจักรยานจะวิ่งด้วยความเร็วเท่าไหร่ใช่ป่ะแต่ว่าถ้าเรามาดูที่ B กับ C เนี่ยซึ่ง B กับ C เนี่ย น้องนึกภาพจักรยานออกป่ะครับ B กับ C มันจะเหมือนกับ เป็นเพลาอ่ะน้องเพราะว่า ถ้า B หมุนหนึ่งรอบ C ก็ต้องหมุนหนึ่งรอบด้วยใช่ป่ะเหมือนกับตรงนี้เป็นรูล้อตรงกลางรูเล็กๆอะน้อง นะครับดังนั้นเนี่ยจะได้ว่า B กับ C เป็นลักษณะของเพลา ถ้าเป็นลักษณะของเพลาแสดงว่ามันหมุนครบรอบด้วยเวลาที่เท่าๆกันใช่ป่ะดังนั้นจะได้ว่า TB เท่ากับ TC FB เท่ากับ FC แล้วก็โอเมก้า B เท่ากับโอเมก้า C เราก็มาดูตรงนี้เลยครับ TB เท่ากับ TC ดังนั้นเนี่ยถ้าเรารู้แล้วเนี่ยว่า TB เป็น1ส่วน2เรารู้ไหมครับว่า TC เป็นเท่าไหร่ เรารู้เลยใช่ป่ะเพราะว่ามันเป็นลักษณะของเพลา TB ก็เท่ากับ TC เท่ากับ1ส่วน2วินาทีต่อรอบแต่สิ่งที่เขาต้องการคืออะไรครับเขาต้องการว่า จักรยานวิ่งด้วยความเร็วเท่าไหร่คือเขาต้องการ v จักรยานหรือ สิ่งที่เขาต้องการคือ v ล้อนั่นเอง v ล้อคืออะไรครับ v ล้อคือ2พายส่วน t 2พาย r อ่ะพี่ข้ามไปนิดนึง v คืออะไรครับ v คือโอเมก้า r ใช่ป่ะแต่โอเมก้าคือ2พายส่วน t นะครับดังนั้น v คือโอเมก้า r คือ2พาย t 2พาย r ส่วน t แทนค่าไปครับ2พาย t คืออะไรครับ t คือ1ส่วน2ใช่ป่ะน้องที่หาเมื่อกี้ t คือ1ส่วน2แทนค่าครับ ก็ส่วนของส่วนนี้ขึ้นมาเป็นเศษนะครับก็จะได้2พายคูณ2 r คือรัศมีของ ของล้อก็เป็นเท่าไหร่ครับ จากที่โจทย์กำหนดเนี่ยรัศมีเป็น 35 เซนติเมตรแทนเป็นหน่วยเมตรออกมาใช่ไหม เราต้องแทนเป็นหน่วยเมตร เพราะว่าเราต้องการ ให้คำตอบเนี่ยออกไปเป็นหน่วยเมตร per sec นะครับ ก็แทนเป็นหน่วยเมตรซะดังนั้นคำตอบออกมา จะเป็น 35 คูณ 2 ได้ 70 70 คูณ 2 ได้ 140 140 พายส่วนด้วย 100 นะครับคำตอบจะออกมาเป็นถ้าแทนพายด้วย 3.14 คำตอบจะเป็น 4.4 เมตร ต่อวินาทีนะครับ เป็นคำตอบ โอเคสำหรับข้อนี้นะครับ ก่อนอื่นเนี่ยเราก็ต้องมาดูความสัมพันธ์ก่อน จะพบว่าจาน A กับจาน B เนี่ยมันเชื่อมผ่านสายพานโดยตรง ดังนั้นต้องคิด A กับ B ก่อน จะมาคิด A กับ C เลยเนี่ยไม่ได้เพราะว่า A กับ C เนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวเนื่องกันโดยตรงใช่ป่ะ มันเกี่ยวผ่าน B ดังนั้นเนี่ย B คือตัวเชื่อม เราก็ต้องคิด A กับ B ก่อน A กับ B เป็นสายพาน ดังนั้นจะพบว่า VA เท่ากับ VB ใช่ป่ะ เราอ้างหลักการเนี่ยเราจะได้ TB ออกมานะครับ พอเราได้ TB ออกมาแล้วเนี่ยจะพบว่า B กับ C เนี่ยเป็นลักษณะของเพลา เพลาเนี่ยเคลื่อนที่ครบรอบในเวลาที่เท่าๆกันใช่ป่ะ ดังนั้นเนี่ย TB จะเท่ากับ TC ดังนั้นเราได้ TC ออกมาครับ จากข้อนี้เป็นเศษ1ส่วน2เราก็เอาค่า t เนี่ยมาหาความเร็วของล้อ ซึ่งความเร็วของล้อก็คือความเร็วของจักรยานใช่ไหมครับ ความเร็วของล้อคือโอเมก้า r โอเมก้าคือ2พายส่วน t คูณด้วย r แทนค่าออกมาครับ จะได้ ความเร็วของล้อเป็น 4.4 เมตรต่อวินาที ซึ่งคำตอบตรงนี้เป็นความเร็วของจักรยานด้วย ข้อนี้ตอบ 4.4 เมตร per sec ครับ เป็นคำตอบสุดท้าย โอเค